ตาจงพิสันนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะมี พระพุทธชินสีลีลาศาสดาตาจงสถิตซึ่งเป็นที่เคารพและบูชาของลูกๆนักเรียนคณะครูตลอดทั้งศาลเจ้าที่เจ้าทางนะครับของเรา ให้ปกปักรักษานะครับ นี่ครับบรรยากาศโรงเรียนนะครับกำลังพัฒนารอบๆเพราะว่า หญ้าค่อนข้างจะยาวเยอะนะครับ วันนี้ก็นำ ผู้ชมหรือแฟนเพจเข้ามาติดตามนะครับ ดูความสะอาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอาคาร หนึ่งนะครับเป็นอาคารหลักที่ ใช้เรียนใช้สอนนะครับ ด้านล่างก็เป็นสำนักงานครูนะครับ <coughs> นะครับนี่สวนหย่อมก็มีการตัดตกแต่งให้เป็น รูปร่างที่สวยงามนะครับ <coughs> ครับนี่จะเป็นด้าน อาคารเรียนนะครับอันนี้ก็ป๋านะครับป๋าคุณพิธานมาตัดหญ้าให้ นะครับ <coughs> ครับมาดูบริเวณเคารพธงชาติของเรานะครับ ก็ ปีนี้เราได้ ทำการปรับปรุงพัฒนาปูกระเบื้องนะครับ เสาธงชาติของเราครับสูงตระหง่าน สูงยิ่ง ครับนี่ครับ <coughs> นักเรียนก็จะทำการเข้าแถว ที่ บริเวณสนามวอลเลย์บอลนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> เป็นจุดที่เรา เคารพธงชาติสวดมนต์สมาธิตรงนี้นะครับ นะหากใครเคยได้ยืนอยู่จุดนี้ก็จะคิดถึงโรงเรียนนะครับ นี่ครับบรรยากาศเต็มๆนะครับ ต่อไปก็มาชมครับสนามฟุตซอลซึ่งเป็นสนามที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนตาจงสันซึ่งมีนักกีฬาหลายๆคนก็ติดทีมจังหวัดบุรีรัมย์ ครับตรงนี้ก็ผ่านการฝึกซ้อมจากสนามนี้มา อันนี้ก็มีม.6 ครับร่วมเตะบอลเล่นแล้วก็พัฒนานะ <coughs> นะครับ โอ้โห มีรอดอครับวันนี้เราไลฟ์สดไปถ่ายทอดทั่ว ประเทศนะครับวันนี้คุณครูการก็พาลูกๆม.6 ทำความสะอาดครับ คุณครูทำแต่นักเรียนนั่งดูครับ <laughs> นะครับนี่แหละ <coughs> นั่งดูครับตอนนี้เราถ่ายทอดนะครับช่อง YouTube ก็ติดตาม ชมได้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับให้ยอดไลค์ทะลุประมาณสัก2 ล้านพอ เพื่อจะได้มีเงินมาพัฒนาโรงเรียนครับ ฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง YouTube พอเพียง นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินถ่ายทอดให้ แฟนเพจได้ติดตามนะครับ ครับเป็นอันนี้ก็จะเป็นศาลารุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ครับรุ่นพี่ เอกลักษณ์นะครับโคกแก้วได้ทำการ สร้างในรุ่นเป็นอนุสรณ์เมื่อประมาณ ปี 49 ครับนี่ครับ ดูป้ายอนุสรณ์นะครับ ถ้าเจ้าของยังอยู่ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ได้นะครับอนุสรณ์ม.6/1 รุ่น 7 ปี 49 นะครับ ก็จะมีคนมาเขียนต่อว่าผู้บ่าวก่อสร้าง ส่วน3คนนี้นั่งเล่นเกมอยู่นะครับ นี่บรรยากาศนะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆม.1 นะครับทับ2กำลังกวาดหญ้าบริเวณ สนามหญ้าทักทายแฟนเพจนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำ YouTube นะครับ ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ นักเรียนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีเงินยอด เอามาพัฒนานะครับนี่นะครับ ก็สนุกสนานกันครับ <coughs> นับ ขยันมากครับขยันมาก ผ่านหน้าห้องลองเข้ามาดูห้องประชุมนิดนึงครับผ่านห้องประชุม ครับนี่ครับเป็น ภายในห้องประชุมที่มีการปรับปรุงและพัฒนาครับมีการติดแอร์ด้วย ครับนี่ครับ สวยงามนะโดยท่านผู้อำนวยการทัศนีเนตรประโคนครับ ครับ <coughs> ครับอันนี้ก็เป็นจุดบริเวณที่เราประกอบกิจกรรมลานธรรมนั่งสมาธิ ก็คือเวทีนั่นเองนะครับ นี่ครับเข้ามา ชมได้นะครับ หาก ศิษย์เก่าได้เห็นก็ฝากความคิดเห็นมาหรือคอมเมนต์ได้ นะครับหรืออยากให้โรงเรียนเรามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ก็พา แฟนเพจเข้ามาดู โรงเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นอาคารครับยังเหมือนเดิมสีขาวสะอาดทาสีโดยคุณครูนะครับ อันนี้ก็เป็นสำนักงานบริหารทั่วไป บริหารงานบุคคลนะครับนี่พาท่านผู้ชมเข้ามาดู ในห้องท่านผู้อำนวยการ ส่วนคนนี้นะครับคุณครูต้นการครับ กำลังเก็บของอยู่นะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวชมต่อนะครับ และชมสถานที่ก็เรามาดูป้ายนะครับเรา ช่วงนี้รณรงค์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นะครับเมื่อเข้ามาก็จะมีพรีเซนเตอร์ของเราครับ เป็นการติดประชาสัมพันธ์นะครับตาจงพิษร่วมใจสวมใส่หน้ากากอนามัย 100% นะครับ นี่ครับ ไปก็ เมื่อเข้ามานะครับก็จะพบป้ายยินดีต้อนรับนะครับ <coughs> ครับเดินมานะครับติดตามมาเลยครับนี่ครับยินดีต้อนรับตาจงพิทยาสรรค์ครับ เป็นจุดที่สามารถเช็คอินและก็ถ่ายภาพได้ครับ ต่อมาก็จะเป็น พระพุทธชินราชศาสดาตาจงสถิตนะครับเป็น พระพุทธรูปประจำโรงเรียนที่ลูกๆนักเรียนและคณะคุณครูเคารพบูชานะครับ ถัดมาก็จะเป็นศาลนะครับ ศาลประจำโรงเรียนนะครับนี่ครับ บรรยากาศโรงเรียนครับดูสะอาดร่มรื่นดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมนะครับหน้าอาคารหนึ่งนะครับสวนหย่อม ได้ทำความสะอาดและพัฒนานะครับด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูนักเรียนและก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ทหารพรานกรม26นะครับมาช่วยนะครับสนับสนุนเรื่องกำลังพลมาช่วยตัดหญ้านะครับ นี่ครับ สถานที่ก็ จะ น่านั่งเล่นครับร่มรื่นครับ นี่ครับตอนนี้ก็พยายามซูมให้แฟนเพจได้ชมนะครับ ดูสนามตะกร้อครับซึ่งเป็นสถานที่เด็กๆชอบเล่นกีฬาในยามว่างนะครับ สนามตะกร้อ มาครับ ขณะถ่ายทำนี้เป็นช่วงหลังเลิกเรียนนะครับ นักเรียนก็จะกลับบ้านกันหมดนะครับ อันนี้เดินตรงเข้าไปครับก็จะ มาชมสถานที่เข้าแถวของนักเรียนก็จะเป็นจุดที่ เป็นสนามวอลเลย์และก็เป็นจุดที่ยืนเคารพธงชาติครับ นี่ครับ นะครับธงชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมครับสวยงาม ร่มรื่นนะครับร่มรื่น น่านั่งพักผ่อนนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้เวลาว่างมานั่งอ่านหนังสือนะครับ ค้นคว้าหาความรู้ได้ ครับนี่ครับสะอาดสดใสครับ ศิษย์เก่าก็ว่างๆเข้ามาชมในโรงเรียนได้นะครับหรือแฟนเพจท่านใดที่ อยากมาสัมผัส ชมบรรยากาศโรงเรียนตาจงนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ นะครับอันนี้เป็น สวนหย่อมนะครับสวยงามนะครับหน้าอาคารหนึ่ง ครับ นะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นสนามฟุตซอลนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศหน้าอาคารหนึ่งให้ แฟนเพจได้ชมนะครับ นะครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ สวยงามนะครับ สะอาดร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียนนะครับ ครับก็สามารถเข้ามาติดตามชมได้ครับอันนี้คือโรงเรียนตาจงพิทยาสรรค์ ตั้งอยู่ที่ หมู่ บ้านเลขที่111หมู่12ตำบลตาจง อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ